เอาเต้นหน่อยไม่มีท่าเลยไม่มีท่าเลยต้องมีท่าประจำตัวเร็วหนึ่งท่าหนึ่งท่าหนึ่งท่าเออไป เต้นหน่อย ท่าตาย
ตาย ไปแล้วหนึ่งคนอ้าวอ่า
โอเคเอาออกหนึ่งตัว
ออกออกตัวเดียวตัวเดียวมีสามรอบ อ้าว รอบสอง
น้องบอกว่าอยากเห็นพี่เต้นหน่อย
เต้นหน่อยเอ้าไม่
ยกเอวยกตูดหน่อยแล้ว
ไม่มีท่าเต้นไม่ไม่มีท่าเต้นไม่หยุดเพลง อ่า
ขอไหล่ขอไหล่ขอเอวเร็วมา ลงเต้นหน่อย เออเออเออโอ ไปแล้วโดนไปแล้วเรียบร้อย
เอา รอบชิงชนะเลิศ อ่ารอบชิงชนะเลิศนะครับ
รอบนี้ รอบนี้เต้นไม่แรงไม่ต้องหยุดเพลง
อ่ารอบชิงชนะเลิศโอ้โห เอา
หนูหนูไม่ต้องห่วงไม่ต้องเดินเร็วก็ได้ต้องเต้นอยู่บนเก้าอี้ค่ะได้
ช้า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  ไม่ต้องรีบเดินอ่ะช้าเต้นไปด้วยอะไรเงี้ย ไป
อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อยเร็วเออนี่ โอเคเต้นหน่อยตรงเต้นหน่อย ขอเอวหน่อยเร็ว ยัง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 ออกไปออกไปออกไป อ้า ตุมตาม
อ่ะ ได้แล้วได้ผู้ชนะแล้ว
ได้ผู้ชนะสามคนแล้วปรบมือหน่อยค่ะ
สามคน
ได้สามรางวัลเลย
อ่ะไปรอรับรางวัลนะครับรับรางวัลกับคุณครูเอ๋
เออวิ่งเฉยๆก็ได้เห็นไหม
นะครับ อ่าเอาผู้หญิงไม่มีป่ะ
เขาไม่เล่นหรือเปล่า
ผู้หญิงไม่เล่นป่ะ